ผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการออกมาแล้วนะคะว่าพรรคก้าวไกลนั้นได้เก้าอี้สสมาเป็นอันดับหนึ่งวันนี้หัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ได้ออกแถลงข่าวประกาศชัยชนะในการเลือกตั้งนะคะโดยบอกว่าพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยแล้วก็บอกด้วยนะคะว่ายืนยันว่าได้มีการดีลกับห้าพรรคการเมืองในการร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลแล้วค่ะ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแถลงข่าวประกาศชัยชนะการเลือกตั้งพร้อมประกาศว่าพรรคก้าวไกลพร้อมเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลโดยได้มีการโทรศัพท์ติดต่อไปยังนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเพื่อแสดงความยินดีกับความมุ่งมั่นในการเดินหน้าหาเสียงแม้ว่าจะมีบทบาทความเป็นแม่แต่ก็ทำได้ดีเยี่ยมแล้วก็ไร้ที่ติพร้อมกับเชิญชวนพรรคเพื่อไทยมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลค่ะ ขณะเดียวกันก็ยังได้โทรศัพท์ไปยังแกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมอีกสามพรรคเพื่อให้มาร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลตามที่เคยได้สัญญาไว้กับประชาชน
ของประเทศไทย
รวมเป็นห้าพรรคนะคะประกอบด้วยพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทยและพรรคเสรีรวมไทยค่ะรวมสามร้อยแปดเสียงนอกจากนี้ก็กำลังติดต่อพรรคเป็นธรรมอีกหนึ่งพรรค
วันนี้ขอใช้โอกาสในการสื่อสารไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชน
เพื่อรวมคะแนนเสียงเป็นสามร้อยเก้าเสียงค่ะซึ่งก็น่าจะเพียงพอในการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมาก
การที่จะมาพูดคุยกันในเรื่องของ แสดงความ
ซึ่งทุกฝ่ายทุกภาคส่วนต้องน้อมรับฉันทามติจากพี่น้องประชาชนมาปฏิบัติ
แสดงความยินดีกับประชาชน ความยินดีกับ
แล้วก็เป็นการปิดประตูการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยไปโดยปริยายค่ะ
ชัดเจนว่าเป็นการปิดประตูการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเป็นที่แน่แท้แล้ว ต่อไปครับการทำงานของเราคงจะมีอยู่ สองสาม ส่วนด้วยกันอันที่หนึ่งก็คือการเจรจาในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับพรรคก้าวไกลก็จะนำโรดแมพที่ได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนก่อนการเลือกตั้งนะครับเพื่อที่จะคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเก่าเผชิญปัญหาใหม่แล้วก็พร้อมที่จะพาประเทศไทยไปสู่อนาคตนะครับทำประชามติให้มีสสรแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในเรื่องปากท้องในการที่จะสร้างความเจริญเติบโตให้กับเศรษฐกิจด้วยและลดความเหลื่อมล้ำ
สำหรับประเด็นเสียงสวในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนายพิธาก็ย้ำว่าไม่กังวลค่ะเพราะว่าผลการเลือกตั้งเป็นฉันทามติของประชาชนที่ทุกฝ่ายนั้นควรจะต้องน้อมรับเพราะการฝืนประชามติของประชาชนไม่เป็นผลดีต่อฝ่ายใดส่วนกรณีจำนวนสสพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลที่มีความใกล้เคียงกันตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเป็นของใครนายพิธาก็ย้ำว่าสิ่งสำคัญคือการปฏิรูปกองทัพยกเลิกการเกณฑ์ทหารไม่ได้อยู่ที่กระทรวงค่ะจะใช้เรื่องนี้เป็นตัวเจรจาและตนเองก็พร้อมนั่งเป็นนายกรัฐมนตรีหรือถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องนั่งควบในกระทรวงต่างๆก็พร้อมที่จะนั่งควบทุกตำแหน่งค่ะ